บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มจะพามาดู ผักหวานที่ปลูกไว้เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ มาดูอีกหนึ่งวิธีที่ป้าส้มลองทำ อยากปลูกแบบไหนก็ลองแบบนั้นค่ะ อันนี้คือผักหวานที่เราเพาะเมล็ดไว้ในขวดเนาะที่เคยทำคลิปให้ดูแล้ว เพาะไว้ในขวดอายุ ยี่สิบ วันแล้วก็เอามาลงดินค่ะ เอามาลงดินก็ยังใช้ประโยชน์จากขวดน้ำอยู่ ใช้ยังไง ใช้เพื่อป้องกันแมลงไม่ให้แมลงมารบกวนต้นอ่อนของเรา แต่ตอนปลูก เราจะตัดก้นขวดแล้วก็ตัดขวดแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาแน่น แล้วก็เราใช้ข้างขวดเนี่ยในการเป็นเกราะกำบัง ไม่ให้แมลงมารบกวน ได้ผลนะคะ ดูสิ งามไหมล่ะ งามเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆต้นที่ทำไว้ อันนี้คือปลูกไปหนึ่งเดือนนะ อายุต้นกล้า ยี่สิบ วัน แล้วก็ปลูกลงดินยี่ เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งเดือนค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นๆ ต้นนี้ก็โอเคค่ะ มีต้นเล็กๆเกิดขึ้นข้างล่างด้วยเห็นไหม เพราะว่าต้นนี้เขาเขางอกช้า งอกช้ากว่าเขาก็มางอกอีกทีตอนที่อยู่ในดินแล้ว ส่วนต้นนี้ก็อยู่ห่างน้ำหน่อยก็จะไม่งามเท่าคนอื่น นี่อีกต้นหนึ่งก็งามใช้ได้ค่ะ ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกฝนแล้งน้ำไม่ค่อยดีค่ะ มีน้ำหยดช่วยเลี้ยงนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นชุ่มชื้นเขาก็พอประคองตัวอยู่ได้เนาะ เดือนนี้เดือนสิงหาคม คาดว่าฝนจะมาสิงหากันยานี่แหละก็เดี๋ยวจะทำให้เขาแข็งแรงขึ้น เดี๋ยวเราไปปลูกที่เหลือกันเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าป้าส้มทำยังไง เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไปทดลองทำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ค่ะ ป้าส้มก็จะตัดข้างขวดแบบนี้ แต่ตอนตัดก็ระวังรากหน่อยนะคะ แล้วก็ก้นขวด ก้นขวดแบบนี้ค่ะ ก็ตัดออกหมดเลย แล้วทีนี้พอตอนลง เอาลงที่ดินเราก็จะขยับขวดขึ้นมา อ่าน้องใหม่เอาลงค่ะ เอาลงไม่ฝังลึกนะคะ ขุดลึกๆแต่ไม่ฝังลึก เพราะว่าขุดลึกๆช่วยให้รากเขาเดินได้ง่าย ทีนี้เราก็ขยับขวดขึ้นมาอีกหน่อย ขยับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่นิดนึง เพื่อที่จะให้รากเขาเดินได้สะดวก แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นเกาะ เกราะกำบังให้ต้นอ่อน อ้าว ถมดินเลย วันนี้ป้าส้มมีลูกมือนะคะ เดี๋ยวพอเขาโตขยับขยายเราก็เอาขวดออกได้สบายๆค่ะ ไม่ได้ฝังแน่นมาก ใช้ขวดเป็นเกาะ เกราะกำบังแมลง ที่จะมาทำลายพวกจิ้งหรีดเนี่ย จิ้งหรีดเยอะค่ะในสวนเนี่ย ก็เท่าที่ดูมาปลูกชุดก่อนก็อยู่รอดปลอดภัยทุกต้นนะ หนึ่งเดือนผ่านไปก็งามดีค่ะ อันนี้ก็อายุเท่ากันค่ะ ในขวดเนี้ยอายุเท่ากันเพียงแต่อันนี้เอามาลงปลูกทีหลัง เพาะเมล็ดพร้อมกัน ตอนนี้ขวดนี้ก็อายุเดือนยี่สิบวันเนาะ เดือนยี่สิบวัน โอเค แบบนี้ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วก็หาเศษหญ้าคลุมโคนหน่อยค่ะ ช่วยเก็บความชื้นเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ เราก็มาดูเขานานๆที่มาดูความเรียบร้อย มาดูความเติบโตของเขา บ๊ายบายค่ะ